ก็กราบสวัสดีนะผมพี่ๆน้องๆทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมช่องมิโต TV นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Tuning Club กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาทำ EP ที่ 6 นะครับผมต่อจากEP ที่ 5 นะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าผมจะ ไปทำอะไรนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผม หลังจากEP ที่แล้วนะผมที่ผมได้ไปฟาร์มมาเนาะ ก็ตอนนี้ก็มีม่วงอยู่ประมาณ1,697 กระเป๋าม่วงนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาสุ่มกล่องซะหน่อยนะครับผมแล้วก็มีกุญแจทองอีก4ดอกนะ เดี๋ยวผมสุ่มกล่อง กระเป๋าม่วงก่อนเลยนะครับ หาของเพิ่มซะหน่อยเนาะเพราะว่ารถผมยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมนะ อีก800สุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เกลือนะครับผม อย่างเกลือเลยนะครับ ไม่ได้ของดีเลยนะ ก็ไม่ต้องท้อนะผมนะเราก็ค่อยๆเล่นไปเนาะ ค่อยๆเล่นไปค่อยๆแต่งไปนะครับผมนะ มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกมรถแข่งนะครับผม เห็นคนอื่นเขาแรงนะครับผมแล้วก็ ยังไม่ต้องไปอิจฉาอะไรเขานะครับผมนะเราก็เล่นของเราไปเนาะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็แรงนะครับ เกลือ เหลืออีก3ดอกครับกุญแจนะครับ2ดอกสุดท้ายนะครับผม เกลือเกิน ดอกสุดท้ายครับ เยสได้เขียวขนนกมานะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับผมนะชิ้นนี้เนาะ เป็นเขียวชิ้นแรกของID นี้เลยนะครับ ลองเปิดกล่องเล็กดูบ้างนะครับผมจะได้เลย โอ้โห เกลือ อ่ะเดี๋ยวลองไปจัดของกันดูนะครับผมนะ นี่พอดีเลยนะผมนะของเขียว ขนนกนะครับผม ชิ้นนี้ของดีนะครับ พอดีเลยนะเพราะว่าไอชิ้นนี้ผมยังไม่ได้ของดีเลยนะ ก็ได้มา2ชิ้นเลยนะครับผม นี่ตัวนี้ก็ดีว่ะ เป็นของม่วงนะครับผมแต่ว่ามันเอามาใส่หลายๆชิ้นมันก็บวก อัตราเร่งให้เราเนาะ ถือว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ชิ้นต่อไปเนาะเผื่อมันจะจัดได้ดีกว่านี้นะครับผม ไม่มี อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันดูเนาะว่ามันจะแรงขึ้นไหมนะครับ โอ้โหรอบตัด เครื่องแรงขึ้นแล้วรถเราชอบตัดนะครับผม โอ้โหตัดมาก เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหารอบตัดกันนะครับผม เมื่อกี้ผมขับแล้วรอบมันตัดนะรอบมันจัดเกินนะครับผมนะเครื่องเราแรงขึ้นเนาะ แล้วก็ มาปรับล้อนะครับผม เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองใหม่ วิแรงขึ้นจริงนะครับผมนะ จากตอนแรกนะผมรถผมวิ่งได้อยู่ประมาณ260นะครับผม63 64นี่แหละนะตอนนี้วิ่งขึ้นมาอยู่ที่281เลยนะ เดี๋ยวไปดูเหรียญทองกันนะครับผมว่าเขาให้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผม เวลาเหรียญทองต้อง วิ่งให้ผ่าน285นะครับผมนะตอนนี้เราได้281แล้วนะ ผมก็ได้มาทำการ ยกโช้คหน้าขึ้นนะครับผมนะเป็น หน้า10นะครับผมแล้วก็หลัง3นะครับผมโช้คหลัง3เนาะโช้คหน้า10นะครับผมเดี๋ยวมาลองวิ่งกันดูนะครับว่ารถจะแรงขึ้นไหมนะครับผมแค่ยกโช้คนะ เยสวิ่งผ่านแล้วนะครับผม แค่ยกโช้คเองนะตอนนี้ก็ รถวิ่งผ่านได้เหรียญทองแล้วนะผมก็ได้ม่วงมา40เลยนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็สามารถฟาร์มแบบ ผ่านกล้องได้เหรียญทองแล้วนะเดี๋ยวมาลองดูนะว่ามันจะผ่านทุกกล้องหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เราก็มาเติมในตัดกันก่อนนะ รถคันนี้ในตัดมันแค่153เองมั้งนะครับ เราก็ต้องมาเติมเอาในตัดก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันวิ่งผ่านทุกกล้องนะ กล้องนี้ก็ผ่านนะครับผมก็ได้มาอีก15เนาะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เรากดถอยหลังแล้วกดยกเลิกนะครับผม เราเอาแค่ในตัดนะครับ มาดูกล้องนี้จะผ่านไหมนะ ผ่านนะครับผม ถ้ากล้องนี้ผ่านกล้องอื่นก็น่าจะผ่านนะ เดี๋ยวมาเติมในตัดกันก่อนนะครับในตัดมันหมดเนาะ ถือว่าโชคดีมากนะผมนะ สุ่มของที่เรา ต้องการพอดีเนาะ งบแค่ 1,000 เท่าไหร่ 1,600 นะครับ แล้วก็กุญแจทองอีก4เหรียญอีก4ดอกนะ ได้ของที่ต้องการนะครับผม นี่ การฟาร์มของเราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ฟาร์มได้เร็วขึ้นแน่นอนอย่างนี้นะครับผม ผ่านถูกกล้องเลยนะครับ ก็การฟาร์มของเราก็เปลี่ยนไปแน่นอนนะครับผมนะ จากที่ รอบที่แล้วนะ เราได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ118ม่วงหรือเปล่า นะครับ ผมก็ไม่ได้นับนะว่าตอนนี้มันวิ่งได้เท่าไหร่นะผมช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยเนาะว่า ตอนนี้ผมได้วิ่งได้รอบละเท่าไหร่นะครับผม ช่วยกันนับหน่อยนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะว่า ตอนนี้นะผมรถผมวิ่ง ฟาร์มได้อยู่ประมาณกี่ม่วงนะครับผมนะ จากคลิปที่แล้วนะผมวิ่งฟาร์มได้อยู่ประมาณ118ม่วงนะครับ โอ้โหไม่ตรง โอ้เราพลาดว่ะทุกคนไม่เป็นไรนะผมนะพลาดก็ปล่อยมันเนาะ รถเราแรงขึ้นนะครับผมนะก็ถือว่าโชคดีของผมเลยเนาะที่ผมสุ่มได้ ของที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test เวลากันนะครับผมว่ารถคันนี้มันจะวิ่งอยู่ประมาณกี่วิเนาะ ไปลองดูกันครับ เดี๋ยวเราเอาไป test กันนะครับผม ก่อน test ผมก็จะลอง ยกโช้คหน้าให้สุดเลยนะครับ เพื่อความแรงของรถนะครับผมทำให้รถแรงขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไป test เวลากันนะครับผมว่าจะได้สักประมาณกี่วินะครับผม
พี่ชาย test หน่อยครับ พี่ชายดูเครื่องให้หน่อย เดี๋ยวผมไปหา ดูเครื่องให้หน่อยครับ
เยสเวลาตอนนี้อยู่ที่
ใช่ครับได้ของมาเพิ่ม
18.04 เลยนะครับผมถือว่า
สุดสนาม 315
โคตรแรงนะครับผมนะ เป็นการเทสครั้งแรกของคันนี้ด้วยนะครับ
แรงกว่าเดิม
ไม่ลง
รอบที่2นะครับผมอยู่เวลาที่วิ่งได้อยู่ที่ 18นะครับผมจุด06นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะสำหรับ คันนี้น่าจะหมดไปประมาณสัก 7,000 ม่วงนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ เดี๋ยว EP ที่ 7 นะผมก็จะมาทำ คลิปสุ่มนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่ม่วงนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับผม EP ที่ 7 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ